สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พระธรรมอพยพบทที่ เจ็ด แปด และพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบห้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบ ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อพยพบทที่ เจ็ด อพยพบทที่ เจ็ด พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า ดูสิ เราตั้งเจ้าไว้เป็นดั่งพระเจ้าต่อฟาโรห์และอาโรนพี่ชายของเจ้าจะเป็นผู้เผยพระวจนะของเจ้า เจ้าจงบอกข้อความทั้งหมดที่เราสั่งเจ้า แล้วอาโรนพี่ชายของเจ้าจะบอกฟาโรห์ให้ปล่อยชนชาติของอิสราเอลออกไปจากแผ่นดินของเขา เราจะทำให้ใจของฟาโรห์แข็งเพื่อเราจะทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ให้ทวีมากขึ้นในแผ่นดินอียิปต์ ฟาโรห์จะไม่ฟังพวกเจ้า แล้วเราจะวางมือของเราบนอียิปต์และจะพาไพร่พลของเราคือชนชาติอิสราเอลประชากรของเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง คนอียิปต์จะรู้ว่าเราคือยาเวห์เมื่อเราได้ยื่นมือออกปราบอียิปต์และพาชนชาติอิสราเอลออกจากท่ามกลางพวกเขา โมเสสและอาโรนก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา เมื่อเขาทั้งสองไปทูลฟาโรห์นั้นโมเสสมีอายุ แปดสิบ ปี และอาโรนมีอายุ แปดสิบสาม ปี ไม้เท้าอัศจรรย์ของอาโรน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า เมื่อฟาโรห์สั่งพวกเจ้าว่าจงทำการอัศจรรย์พิสูจน์ตัวเจ้าเจ้าจงพูดกับอาโรนว่าเอาไม้เท้าของท่านโยนลงต่อหน้าฟาโรห์แล้วไม้เท้าจะกลายเป็นงู โมเสสกับอาโรนก็จะเอาไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาอาโรนโยนไม้เท้าลงต่อหน้าฟาโรห์และพวกข้าราชการไม้นั้นก็กลายเป็นงู ฟาโรห์ทรงเรียกพวกนักปราชญ์และพวกนักวิทยาคมมาเขาเป็นพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์จึงทำได้เหมือนกันด้วยศิลปะอันลี้ลับของพวกเขา เมื่อเขาต่างคนต่างโยนไม้เท้าลงไม้เท้าเหล่านั้นก็กลายเป็นงู แต่ไม้เท้าของอาโรนกลืนไม้เท้าของพวกเขาเสียสิ้น ถึงกระนั้นพระทัยของฟาโรห์ก็ยังแข็งกระด้าง ไม่ยอมฟังพวกเขาจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ภัยพิบัติแรกน้ำกลายเป็นเลือด พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าใจของฟาโรห์แข็งกระด้างไม่ยอมปล่อยประชากรไป จงไปเฝ้าฟาโรห์ในเวลาเช้าเมื่อเขาไปที่แม่น้ำให้ยืนคอยเขาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำจงถือไม้เท้าที่กลายเป็นงูนั้นไปด้วย แล้วกล่าวกับเขาว่าพระยาเวห์พระเจ้าของคนอีบรูทรงใช้ข้าพระบาทมาทูลฝ่าบาทพระบาทว่าจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเราในถิ่นทุรกันดารแต่ดูสิจนบัดนี้เจ้าก็ยังไม่เชื่อฟัง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์โดยการกระทำนี้นี่แน่ข้าพระบาทจะเอาไม้เท้าในมือของข้าพระบาทฟาดแม่น้ำไนล์น้ำนั้นจะกลายเป็นเลือดปลาในแม่น้ำนั้นจะตายและแม่น้ำจะเหม็นคนอียิปต์ดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้พระยาเวห์ตรัสสั่งโมเสสอีกว่าจงบอกอาโรนว่าถือไม้เท้าของท่านและเหยียดมือออกเหนือน้ำแห่งอียิปต์คือเหนือแม่น้ำลำคลองหนองบึงและสระทั้งหมดของพวกเขาน้ำจะกลายเป็นเลือดแต่จะมีแต่เลือดทั่วแผ่นดินอียิปต์แม้แต่ภาชนะไม้หรือภาชนะหินโมเสสกับอาโรนก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาคือท่านได้ยกไม้เท้าขึ้นตีน้ำในแม่น้ำไนล์เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และต่อหน้าพวกข้าราชการแล้วแม่น้ำไนล์ก็กลายเป็นเลือดจนหมดแล้วปลาในแม่น้ำไนล์ก็ตาย แม่น้ำไนล์ก็เหม็นและคนอียิปต์ก็ดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้มีเลือดทั่วแผ่นดินอียิปต์แต่ ที่ใช้เวทมนต์คาถาแห่งอียิปต์ก็ทำได้เหมือนกันด้วยศิลปะลึกลับของเขาแต่พระทัยของฟาโรห์ยังกระด้างไม่ฟังท่านทั้งสองซึ่ง ก็เป็นจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้วฟาโรห์กลับวังไม่ได้เอาพระทัยใส่ใจในเหตุการณ์ครั้งนี้อียิปต์ทั้งหมดพากันขุดหลุมตามริมแม่น้ำไนล์หาน้ำดื่มเพราะพวกเขาดื่มน้ำในแม่น้ำไนล์ไม่ได้เจ็ดวันผ่านไปนับแต่พระยาเวห์ทรงบันดาลให้แม่น้ำไนล์เป็นเลือดภัยพิบัติสองอพยพบทที่แปดพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงไปหาฟาโรห์บอกว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเราถ้าเจ้าไม่ยอมปล่อยไปนี่นะเราจะให้ฝูงกบลงโทษเขตแดนของเจ้าฝูงกบจะเต็มทั้งแม่น้ำไนล์ขึ้นมาในวังในหอนอนและบนที่นอนของเจ้าในบ้านของผู้ข้าราชการตามตัวพลเมืองในเตาปิ้งขนมปังและในอ่าง ขยำแป้งของเจ้าด้วยฝูงกบนั้นจะขึ้นมาที่ตัวเจ้าพลเมืองและตัวข้าราชการทั้งหมดของเจ้าและพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงบอกอาโรนให้เหยียดมือที่ถือไม้เท้าออกเหนือแม่น้ำลำคลองหนองบึงให้ฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์อาโรนก็เหยียดมือออกเหนือพื้นน้ำต่างๆของอียิปต์กบก็ขึ้นมาเต็มแผ่นดินอียิปต์ฝ่ายพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาก็ทำตามศิลปะอันลึกลับของพวกเขามีฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์เหมือนกันฟาโรห์ตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนว่าเจ้าทั้งสองจงวิงวอนพระยาเวห์ขอบันดาลให้ฝูงกบไปเสียจากเราและจากพลเมืองของเราแล้วเราจะยอมให้คนอิสราเอลไปถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์โมเสสจึงทูลฟาโรห์ว่าเวลาไหนที่ฝ่าพระบาทมีพระประสงค์ให้ข้าพระองค์วิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อฝ่าพระบาทข้าราชบริพารและพลเมืองของฝ่าพระบาทเพื่อกำจัดฝูงกบไปจากฝ่าพระบาทและบ้านเรือนของฝ่าพระบาทให้เหลือแต่อยู่ในแม่น้ำไนล์ก็โปรดบัญชาข้าพระบาทเถิดฟาโรห์ตรัสตอบว่าพรุ่งนี้โมเสสจึงทูลว่าจะเป็นไปตามพระดำรัสเพื่อฝ่าพระบาทจะได้ทราบว่าไม่มีใครเหมือนพระยาเวห์พระเจ้าของพวกฝ่าพระบาทฝูงกบไปจากฝ่าพระบาทจากบ้านเรือนของฝ่าพระบาทจากข้าราชบริพารและพลเมืองของฝ่าพระบาทเหลือแต่ในแม่น้ำไนล์โมเสสกับอาโรนทูลฟาโรห์ไปแล้วแล้วโมเสสก็ร้องทูลพระยาเวห์เรื่องกบที่ทรงให้มารบกวนฟาโรห์พระยาเวห์ทรง ตามคำกราบทูลของโมเสสฝูงกบเหล่านั้นก็ตายเกลื่อนลานบ้านและทุ่งนาพวกเขาเก็บซากกบเป็นกองกองแผ่นดินก็เหม็นตลบเมื่อฟาโรห์ทรงทราบความเดือดร้อนบรรเทาลงแล้วก็มีพระทัยกระด้างอีกและไม่ยอมเชื่อฟังโมเสสกับอาโรนจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว พิบัติที่สามฝูงริ้นพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงบอกอาโรนว่าจงยื่นไม้เท้า ตีผงคลีดินให้กลายเป็นตัวริ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์ท่านทั้งสองก็ทำตามอาโรนเหยียดมือออกยกไม้เท้าตีผงคลีดินก็มีริ้นมาตอมนุษย์และสัตว์ฝูง ผงคลีทั้งดินทั้งหมดกลายเป็นริ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์ส่วนผู้ที่ใช้เวทมนต์คาถาก็พยายามใช้ศิลปะอันลึกลับของพวกเขาเพื่อทำให้เกิดริ้นแต่ก็ทำไม่ได้ริ้นพากันมาตอมมนุษย์และสัตว์ผู้ที่ใช้เวทมนต์คาถาจึงทูลฟาโรห์ว่านี่เป็นกิจการของพระเจ้าแต่ฟาโรห์มีพระทัยกระด้างไม่ยอมฟังพวกเขาจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้วภัยพิบัติที่สี่ฝูงเหลือบพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสจงลุกขึ้นแต่เช้าแล้วไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ฟาโรห์กำลังมาอย่างแม่น้ำแล้วเจ้าจงบอกพวกเขาพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเราเพราะถ้าไม่ปล่อยประชากรของเราไปนี่แน่เราจะใช้ฝูงเหลือบมาตอมเจ้าตอมข้าราชบริพารและพลเมืองของเจ้าด้วยฝูงเหลือบจะเข้าไปในบ้านเรือนของเจ้าในบ้านเรือนของคนอียิปต์จะเต็มไปด้วยฝูงเหลือบแม้กระทั่งพื้นดินที่เขาอยู่นั้นในวังนั้นเราจะกันแผ่นดินโกเชนที่ประชากรของเราอาศัยอยู่นั้นออกไม่มีฝูงเหลือบที่นั่นเพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือยาเวห์สถิตอยู่ท่ามกลางแผ่นดินนั้นเราจะแบ่งเขตแดนระหว่างประชากรของเรากับประชากรของเจ้าหมายสำคัญนี้จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้และพระยาเวห์ก็ทรงทำดังนี้เหลือบฝูงใหญ่มากเข้าไปในพระราชวังของฟาโรห์ในบ้านเรือนข้าราชการและทั่วแผ่นดินอียิปต์แผ่นดินก็เสียหายย่อยยับเพราะฝูงเหลือบฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมาและมีรับสั่งว่าจงไปถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของพระเจ้าในเขตแผ่นดินนี้โมเสสทูลว่าการทำเช่นนั้นไม่เหมาะเพราะพวกข้าพระบาทต้องถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระบาทซึ่งเป็นที่พึงรังเกียจของอียิปต์ถ้าพวกข้าพระบาทถวายสัตวบูชาต่อหน้าพวกเขาพวกเขาจะไม่ก้อนหินขว้างหรือ พวกข้าพระบาทต้องเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะทางสามวันและถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระบาทตามที่ทรงบัญชาฟาโรห์จึงตรัสว่าเราจะปล่อยพวกเจ้าไปเพื่อถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าในถิ่นทุรกันดารแต่เพียงอย่าไปไกลนักจงวิงวอนพระยาเวห์โมเสสจึงทูลว่าเมื่อข้าพระบาททูลลาฝ่าพระบาทไปข้าพระบาทจะอธิษฐานทูลพระยาเวห์ขอให้ฝูงเหลือบไปจากฟาโรห์จากข้าราชการจากพลเมืองในเวลาพรุ่งนี้แต่ขออย่าทรงกลับคำอีกไม่ยอมปล่อยให้ข้าราชกรไปถวายบูชาสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ โมเสสทูลฟาโรห์ไปแล้วก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์พระยาเวห์ทรงทำตามคำกราบทูลของของโมเสส ทรงให้ฝูงเหลือบไปจากฟาโรห์และข้าราชการ และจากพลเรือนไม่เหลือสักตัวเดียวแต่ฟาโรห์กลับมีพระทัยแข็งกระด้างอีกในคราวนี้ไม่ทรงปล่อยประชากรไปพันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบกฎบัญญัติและประเพณีนิยมมีพวกฟาริสีและอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติบางคนมาจากเมืองเยรูซาเล็มมาพูดกับพระองค์ว่าทำไม บรรดาสาวกของท่านละเมิดประเพณีนิยมของบรรพบุรุษพวกเขาไม่ล้างมือเวลารับประทานอาหารพระองค์กล่าวตอบว่าแล้วทำไมพวกท่านจึงละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าเพื่อเห็นแก่ประเพณีนิยมของท่านเองพระเจ้ากล่าวว่าจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้าและคนที่พูดว่าร้ายบิดามารดาก็ให้เขาได้รับโทษถึงตายพวกท่านพูดว่าถ้าผู้ใดพูดกับบิดาหรือมารดาว่าสิ่งของของเราที่จะช่วยเหลือท่านได้นั้นได้มอบให้แด่พระเจ้าแล้วดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องให้เกียรติบิดา หรือมารดาของเขาซึ่งเป็นอันว่าท่านยกเลิกคำกล่าวของพระเจ้าเพื่อเห็นแก่ประเพณีนิยมของท่านพวกท่านเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกอิสยาห์ได้เผยคำกล่าวของพระเจ้าถึงพวกท่านถูกต้องแล้วว่าคนเหล่านี้ให้เกียรติเราเพียงแค่ปากแต่ใจของเขาห่างไกลเราเขากล่าวนมัสการเราโดยไร้ประโยชน์เขาสอนกฎเกณฑ์ของมนุษย์เสมือนว่าเป็นคำสั่งสอนของพระเจ้าหลังจาก พระองค์ได้เรียกฝูงชนมาแล้วพระองค์กล่าวว่าจงฟังและเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เข้าปาก ทำให้คนเป็นมลทินแต่สิ่งที่ออกจากปากนั่นแหละที่ทำให้คนเป็นมลทินบรรดาสาวกมาพูดกับพระองค์ว่าพระองค์ทราบไหมว่าพวกฟาริสีโกรธเคืองมากที่ได้ยินพระองค์กล่าวเช่นนั้นพระองค์กล่าวตอบว่าต้นไม้ทุกต้นที่พระบิดาในสวรรค์ของเราไม่ได้ปลูกไว้จะถูกถอนรากเสียฟังพวกเขาเถิด เขาเป็นคนตาบอดให้นำคนตาบอดเองชายตาบอดคนหนึ่ง นำคนตาบอดอีกคนหนึ่งทั้งสองจะพากันตกบ่อเปโตรตอบพระองค์ว่าโปรดอธิบายคำอุปมาแก่เราด้วยพระเยซูกล่าวว่าเจ้ายังไม่เข้าใจเช่นกันหรือเจ้าไม่เข้าใจหรือว่าทุกสิ่งที่เข้าปากผ่านท้องเข้าผ่านเข้าไปในท้องและก็ออกนอกกายไปแต่สิ่งที่ออกจากปากมาจากใจสิ่งเหล่านี้ทำให้คนเป็นคนมลทินเพราะว่าสิ่งที่ออกจากใจคือความคิดชั่วร้ายการฆ่าคนการผิดประเวณีการประพฤติผิดทางเพศการลักขโมยการเป็นพยานเท็จการใส่ร้ายสิ่งเหล่านี้ทำให้คนเป็นมลทินแต่โดยการรับประทานอาหารด้วยมือที่ไม่ได้ล้างไม่ทำให้คนเป็นมลทิน จบการอ่านประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมพระเจ้าอวยพรครับ